นี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญ ในการพิจารณาเล็บตัวเองหลังจากที่ต่อเล็บเจลบนเล็บจริงของเรานะคะ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวบนเล็บจริงของคุณลูกค้าหรือของเหลวบน PVC จ้ะ มันก็เริ่มโคนถอยแล้วนะคะ ยิ่งอยู่นาน 2-3 เดือนเริ่มเข้าสู่วัยในเรื่องของการเข้าถึงเชื้อรามากยิ่งขึ้นวันนี้เลยขออนุญาตยกตัวอย่าง เมื่อโคนเล็บถอยถูกต้องไหมคะ นะคะ ท่านผู้ชมตรงนี้ค่ะ มันจะง้างใช่ไหมคะ น้ำมันจะซึมเลาะเข้าตรงนี้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเห็นโคนเริ่มถอยแล้วอย่าสะสมเอาไว้นะคะ จะทำให้เกิดเชื้อรานั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ ดังนั้นเจลค่ะ มันจะเซาะร่องนะคะ ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเจลก็ตามค่ะ ดังนั้นมาต่อโคลนหรือ ล้างแล้วทำเฉดสีใหม่นะจ๊ะ นี่มันเริ่มถอยแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเจลหรือเป็นการต่อเจลนะคะ ถ้าหากมีโคลนถอยขนาดนี้เนาะโห มันทนจริงๆเลย ต้องถึงเวลาแล้วนะคะ มาล้างได้เลยนะคะ ไม่เช่นนั้นค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันจะเซาะร่องนี้จะเริ่มเป็นเชื้อราทันทีนะจ๊ะ แล้วถ้าหากน้ำมันซึมเข้าไปเนี่ยจ้ะก็จะเป็นเชื้อรานะคะ แต่อันนี้ช่างยกเป็นตัวอย่างแล้วรอคอยให้มันถอยถึงขนาดนี้เลยจะทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะวันนี้เวลาเราล้างจานสระผมน้ำมันจะเข้าร่องถูกต้องไหม ยิ่งโคนถอยไม่ใช่ว่าจะดีนะจ๊ะ ถ้าหากท่านใดค่ะทำเล็บเปลี่ยนบ่อยนะคะ 28 วัน 45 วันแจ้งได้วัสดุนะคะ รองรับอายุการใช้งานค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อโคนถอยน้ำมันจะเข้าไปในร่องนี้ให้รักษาตัวเองด้วยหลังจากการต่อแล้วนะคะ ต้องดูแลสุขภาพเล็บด้วยจ้า ทนนะคะต่อเจลค่ะ